สำหรับคนในนี้คืออยากให้ให้คนข้างนอกให้โอกาสคนที่อยู่ในนี้บ้าง อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้เขาได้ได้ไม่ต้องกลับเข้ามาข้างในอีก
คิดว่าพร้อมไหมคะที่จะออกไปข้างนอก
สภาพจิตใจโอเคค่ะพร้อมพร้อมที่จะออกไปอาจจะกังวลในช่วงระยะแรกที่เราแบบไม่ได้ชินกับข้างนอกเพราะว่าเราอยู่ในนี้แบบปีกว่าแต่ถ้าเราออกไปเราอาจจะกังวลแบบเอ๊ะเขาจะแบบรู้ไหมว่าเราแบบว่ามาอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีบ้างแต่ถ้าบอกว่าไม่กังวลเลยแบบไม่ไม่ใช่ก็ก็เราก็จะแบบกังวลนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกับสังคมที่แบบเอ๊ะเขาจะแบบว่าเราไหมว่าเราแบบเคยอยู่ในนี้แล้วออกไปแบบจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็ก็มีค่ะ
อ๋อ อ่ะเราเราเตรียมวิธีจัดการยังไงบ้างคะถ้าสมมติว่าเอ้ยวันหนึ่งเราเจอสิ่งที่เรากังวลสมมติว่ามีคนรู้ว่าเราอยู่ในนี้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเราอาจจะจัดการแบบออธิบายให้เขาฟังไม่ได้แต่เราก็คือแบบว่าเหมือนต้องต้องแบบ พุบตัวเองขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็ทำหน้าที่ที่ออกไปแล้วก็คือทำแบบหน้าที่ให้ให้ดีที่สุดที่เราแบบออกไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
เข้มแข็งมากเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่าบางคนข้างนอกใช่ไหมคะบางเรื่องขนาดเอ่อเขาไม่ได้มาอยู่ข้างในเหมือนเราอย่างนี้แต่ว่าเอ่อเขาโดนอาจจะโดนบูลลี่หรือโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดความรู้สึกแบบกระทบจิตใจ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
toxic อาจจะเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังเหมือนแบบเครียดหรือคิดมากไม่รู้วิธีจัดการอะไรเงี้ยขนาดเราอยู่ข้างในเราออกไปก็แสดงว่าเตรียมความพร้อมมาดีมาก
ค่ะ
<chuckles>
ข้างในนี้ก็คือก็ฝึกให้เราอดทนด้วยก่อนที่เราจะแบบออกออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเพื่อนๆข้างในนี้ก็ช่วยเหลือดูแลกันอยู่แล้วให้กำลังใจซึ่งกันและกันคือการที่เราอยู่ข้างในเนี้ยถ้าคนที่เตรียมความพร้อมก็คือเราสามารถคุยกับเพื่อนๆหรือเจ้าหน้าที่ที่ให้คำปรึกษาเราได้ว่าเอ๊ะเราออกไปข้างนอกเราเราจะต้องเตรียมอ่าสภาพจิตใจยังไงในการที่จะออกไปหรือว่าความรู้อะไรที่จะออกไปอย่างเงี้ยสามารถสามารถเตรียมก่อนได้อย่างเงี้ยค่ะ
งั้นพูดถึงเรื่องเตรียมแล้วก็ขออนุญาตให้เล่าฟังเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราเตรียมเรื่องอะไรบ้างก่อนที่เราจะแบบถูกปล่อยออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย
อ่าถ้าเป็นในนี้ใช่ไหมคะอ่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีการอบรมงางานต่างๆหรืออาชีพต่างๆให้ให้เราได้เรียนรู้หรือว่าให้เราได้เลือกที่รที่ความชอบของเราว่าเอ๊ะเราชอบอะไรเราก็สามารถไปเรียนรู้แบบอาชีพนั้นๆได้ไม่ว่าจะเป็นแบบที่นี่ก็จะมีอ่า Macrame อย่างเงี้ยค่ะแบบถักกระเป๋าญี่ปุ่นเป็น handmade
อืม
แล้วก็มีกระเป๋า handmade ที่เย็บเย็บแบบเย็บมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีขนมไทยเบเกอรี
ค่ะ
น้ำแล้วก็มีอาหารแล้วก็มีอ่าที่ล่าสุดก็คือแบบมีดูดวงด้วยอาชีพแบบดูดวงไพ่ยิปซีก็คืออาจารย์เขาก็มาสอนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบก็คือเพิ่งรู้ว่าเอออาชีพดูดวงมันก็สามารถเป็นอาชีพได้หรือเป็นไก่ทอดอย่างเงี้ยค่ะหมูทอดที่เป็นสูตรข้างนอกแล้วก็เอามาสอนคนในนี้แล้วก็ก็สามารถแบบเอาไปแบบประกอบอาชีพได้
ดูดวงเอาดูดวง ค่ะ อาชีพไหนที่เราสนใจมากที่สุดหรือคิดว่ามันสามารถเอาออกไปใช้แบบข้างนอกได้เลยแบบต้นทุนไม่สูงอะไรเงี้ยไปทำได้เลย
อา ถ้าเป็นพี่จะแบบขายไก่ทอดเลย <laughs> ออกไปก็คือแบบซื้อไก่
ไก่ทอด
ซื้อกระทะ ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีสูตร
ส่วนใหญ่คนที่มาสอนสอนขายไก่ทอดนี่มันเป็นเป็นสูตรเฉพาะปะ
ใช่เป็นสูตรเฉพาะของคนที่เขามา แบบมาสอนเลย แล้วก็เขาก็ประสบความ ความสำเร็จ แล้วก็ล่าสุด ก็คือเขามาสอนแซนด์วิชโบราณ ซึ่งเจ้าของแบรนด์แซนด์วิชโบราณที่เนี่ยเป็นผู้คุมที่นี่
อ๋อเออ
แล้วเขาใช่ แล้วเป็นแม่ค้าออนไลน์ คือเราอะรู้สึกแบบขนาดผู้คุมเขา เขา เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ แต่เขาก็ยังมีแบบเหมือนอาชีพเสริม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือแบบ อ่า เขาก็แบบเหมือนมาสอนแบบแซนด์วิชโบราณให้เรารู้ว่า อ๋อ เทคนิคการทำแซนด์วิชโบราณ สูตรแซนด์วิชโบราณที่เอาออกไปแล้วแบบเขาสามารถแบบ เราก็สามารถทำได้เลย
แสดงว่าได้เรียนจากแบบเจ้าของสูตรดังเจ้าขอ่งสูตรโดยตรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช ใช่ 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 ที่นี่คือจะเป็น เพราะเจ้าของสูตร แล้วก็เจ้าของแบบแบรนด์นั้น ๆ จริง ๆ หน่วยงานที่ให้ความรู้นอกจากอาชีพแล้ว หน่วยงานที่ให้ความรู้ก็คือจะมีข้อกฎหมายอะค่ะ ก็จะเข้ามา ล่าสุดก็จะเป็นกฎหมายทางการเงินก็จะเข้ามา แล้วก็มีการเงิน การธนาคาร ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็มี
อืม
กอช ที่เข้ามาให้เราแบบมีเงินออมมากขึ้น หรือ บยส อะ มัน ที่แบบว่า เรื่องเรื่องการกู้แบบอะไรนะ
เรื่อง
ใช่ของ
อ๋อ
บยส
เอาเป็นก็เป็นวิธีแบบบริหารเงินการลงทุนการเอ่อเก็บออมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ เป็น ใช่เกณฑ์การลงทุน ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นแบบ อ่า ทางกฎหมายเลยค่ะ ให้เจ้าหน้าที่หรือทนายที่มีความรู้ ก็คือเข้ามาในแดน แล้วก็ให้ความรู้เราเกี่ยวกับด้านกฎหมายเลย แล้วก็เราได้เรียนกฎหมายออนไลน์
อ๋อได้ออนไลน์
เออใช่ ใช่ค่ะ
ชอบวิชาไหนคะชอบวิชาไหนของกฎหมายมากที่สุดกฎหมายด้าน
น่าจะเป็นแบบกฎ กฎหมายการเงิน <laughs> ใช่
กฎหมายการเงิน
เราก็ได้เข้าใจเรื่องแบบ เออ เรื่องการเงินมากขึ้น
แล้วแบบข้างในนี้มีการคุยกันเรื่องแบบความรู้กฎหมายมีการแชร์ความรู้อะไรอย่างงี้กันไหมคะ
ถ้าผู้ต้องขังด้วยกันเองก็ ก็จะ จะ จะคุยกันเรื่องโทษว่า ระหว่างโทษหรือกระบวนการที่จะนำมาซึ่งที่เราจะมา มาถึงตรงนี้ว่า เขาแบบผ่านอะไรมาบ้าง แบบ อ่า ชั้นศาล ชั้นตำรวจ หรือชั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือน เหมือนแบบมี มีการคุย แต่ว่าบางคนเขาก็จะแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไร เพราะว่าเหมือนบางคนจ้างทนาย แล้วคือ คือเหมือนทำ ทำตามเลย หรือบางคนที่เขาแบบไม่ได้มีความรู้อย่างเรื่องยา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ได้เข้าใจกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้น เขาก็เหมือนเข้ามานี่ ก็มีการพูดคุยกัน กัน กันบ้าง
แสดงว่ากฎหมายในเรื่องของกระบวนการหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยถ้าเราได้รู้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
พี่ว่าเอาไว้ใช้ได้นิดหนึ่งอะ ถ้ามีความรู้เราก็จะแบบไม่พลาด ไม่พลาดที่เราจะต้อง ท กระทำความผิดหรือกระทำความผิดซ้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่รู้บางคนคือเขาทำผิดซ้ำ บางคนแบบมา สามสี่ รอบก็ ก็ ก็มีไง แต่ถ้ามีความรู้นิดหนึ่ง ก็คือออกไปแล้วก็คือออกไปใช้ชีวิต พี่ว่ามัน มันน่าจะดี
มันก็ มันน่าจะดี
ใช่ ถ้า หรือแบบ ห เราให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายได้ก็พี่ว่าดี ค่ะ
อยากจะให้ฝากอะไรนิดนึงค่ะว่าประสบการณ์ก่อนที่เราจะมาอยู่ข้างในนี้กับประสบการณ์ข้างในค่ะเมื่อเราออกไปแล้วอ่ะเราถ้าเราฝากถึงคนข้างนอกเนี่ยค่ะเราจะฝากอะไรที่เป็นเรื่องแบบ
จะฝาก ถ้าฝากถึงคนข้างนอกก็ อ่า สำหรับคนในนี้คือออกไปก็คืออยากให้ อยากให้ ให้ ให้คนข้างนอกให้โอกาสคนที่อยู่ในนี้บ้าง เพราะบางคนเขาก็จะแบบไม่มีโอกาส อย่างบางคน เพื่อน ๆ หลาย ๆ คนแบบ เฮ้ย เข้าไปเขาจะมีงานทำหรือเปล่า บางคนเขามีความรู้ทักษะความสามารถ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะได้รับคือมันอาจจะแบบไม่ ไม่ ไม่ได้มีให้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนต้องดูแลครอบครัวเนาะ อยากให้คนข้างนอกก็ให้โอกาสผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกไปแล้ว ให้เขาได้มีอาชีพ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้เขาได้ ได้ไม่ต้องกลับเข้ามาข้างในอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อประมาณว่าให้แบบเขาใช้ความสามารถจากตรงนี้เอ่อความสามารถของเขาเองแล้วก็ความสามารถที่เขาได้ฝึกในเนี้ยเอาออกไปใช้ด้วยการให้โอกาสเขาอย่างนี้ใช่ไหม
อา ใช่เอาไปใช้ได้จริง ๆใช่ ใช่
อยากอยากมีอะไรบอกเราไหมคะ
อยากบอก
หรือว่าอยากมีอะไรบอกคนที่บ้าน
อยากให้ดูคลิปนี้ แต่คลิปนี้อาจจะแบบเป็น feel good อะ อาจจะแบบไม่ได้แบบเป็น เป็นคลิปที่แบบว่า แต่อยากให้คลิปเนี้ย เป็นเหมือนแบบว่าให้กำลังใจมากกว่า เป็น feel good อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนดูคลิปฝากติด ติดตามกดไลก์กดแชร์แล้วก็มี <laughs> แล้วก็ใช่แล้วก็มี
เอ้ย ขายของขายอ๋อ วันนี้เรามีวันนี้เราไม่ได้มาตัวเปล่าเรามาเหมือนแบบให้สื่อให้ความรู้อ่ะโดยเป็นสื่อความรู้ที่เป็นกฎหมายอ่านง่ายเดี๋ยวเราจะฝากไปที่ห้องสมุดของเรือนจำไว้ให้เพื่อนๆได้อ่านด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้เราจะมีให้เดี๋ยวให้ลองดูว่ามันอ่านง่ายจริงไหม
อือฮึ
มันมีหลายเรื่องเลยนะมันเป็นแบบว่าความรู้ที่แบบทั่วไปแต่ว่าเป็นความรู้แบบ
สำหรับพี่ก็คือแบบมันอ่านง่ายขึ้น มันเข้าใจกระบวนการ อ่า ด้านกฎหมายมากขึ้น แล้วก็มีความรู้หลัก ๆ อยากให้เพื่อน ๆ แบบว่าลองไปหาอ่านดูนะคะที่เพจ
ขายเพจได้ด้วย
สำนักงานกิจการยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมค่ะ มี E-book ด้วย แล้วก็ Facebook มีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ใช่ค่ะ
น่ารักขายของให้ด้วย
<giggles>
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีมากเลยได้แลกเปลี่ยนแบบคนข้างในกับคนข้างนอกอะไรเงี้ยได้รู้ว่าเรื่องโอกาสก็สำคัญเท่ากับเรื่องความรู้เหมือนกันเพราะว่าจากที่ฟังความรู้อะสำคัญเท่าๆกันกับโอกาสเลยที่เราจะให้เขารู้สึกแบบดีที่ได้คุยแล้วก็ดีที่ได้ฟังเรื่องเล่าในแบบในอีกมุมมองนึงเนาะไม่ใช่มุมมองแบบอ่า toxic อะไรประมาณเนี้ยแต่เป็นมุมมองที่เขาสามารถปรับตัวอยู่กับที่นี่ได้แบบแบบดีเลยอะแล้วเขาก็รู้สำรู้ตัวว่าเขาอะต้องมาทำหน้าที่อะไรเขาต้องมีความรับผิดชอบอะไรประมาณเนี้ย